อ๋อครับนี่ครับเสี้ยนแหเพิ่นเอาขึ้นมาครับ
ครับ อาจจะมาเรียนนะครับตำบลหอนะครับ
อดใจรออีกสักครู่ครับ ครับเป็นบรรยากาศครับบรรดาเซียนแห
หนองบัวใหญ่
มื้อนี้ก็บ่หนาแน่นปานใดนะครับบัตรสามร้อยบาทนะครับ
หนองไผ่ใหญ่
พร้อมเสื้อหนึ่งตัว
เกียรครับ หนอง
ครับมื้อนี้ก็พามาเก็บบรรยากาศคือเก่าครับบรรยากาศที่แหอยู่ บ้านนาชุมใต้นะครับ ตำบลหัวนาอำเภอเขมราฐครับผม เดี๋ยวรออีกสักครู่นะครับ รออีกสักครู่ รอคณะกรรมการเพิ่น กล่าวเปิดงานแล้วนะครับ เดี๋ยวรอลุ้นไปพร้อมๆกันครับผม
เจ็ดนะครับ
บรรดาเซียนแหก็กำลังจับจองพื้นที่แล้วครับเตรียมตัวแล้ว
ทอดแห จับปลาหนองฝายหลวงณบัดนี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ
เอาครับ นาทีระทึกใจมาฮอดแล้วครับผมลุ้นไปนำกันครับ อ้าว
ครับพอดีนายกมาถึงพอดีเราพี่น้องมาก่อนวัดที่ให้ความสำเร็จเกี่ยวกับกัน
ครับผม เออ
ปูปลานะครับเอาเพิ่มทางนายก
มาลุ้นไปนำกันครับเอาไปสิมานครับ
อ่าครับท่าน
เอาเอา
ประมงจังหวัดครับประมงอำเภอเขมราฐ ครับพอดี ยินข่าวดีนะครับทาง พยาบาลหน้าชุมไก่พร้อมด้วยคณะกรรมการจังหวัด นะครับ จัด ที่ครับ ทอดแหจับปลาครับ
เอามาลุ้นไปนำกันครับว่าจะมานหรือบ่นะครับบัตรสามร้อยบาทพร้อมเสื้อหนึ่งตัวครับ
ต้องรับแจ้งจากท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับ ว่าปลาปีที่แล้วเขาปล่อยหลาย ครับแปดหมื่นตัวดูกันก็ได้ตัวใหญ่บอกเด้อ
มื้อนี้คนไทยบ่ลงครับ
ซื้ออยู่ซื้ออยู่
ลาบแล้วมื้อนั้นบัตรร้อยห้าสิบบาทได้ปลาตัวหนึ่งครับ มาลุ้นครับบัตรสามร้อยเพิ่นจะได้ปลาหลายปานใดนะครับ
อ๋อเขาจะเปิดยกแล้วแหกมันนะครับผู้แหกแล้วก็มีเอาขึ้นมาหลายตัวเติบแล้วนะครับเนี่ยเบิ่ง
ได้อยู่ครับได้อยู่แต่ว่าปลาตัวบ่ใหญ่นะครับ
เอาให้มันมันทุกคนนะครับ
มีแต่ปลาตัวน้อยๆ
ครับมาแล้วก็มาสู่วัดจองตั๋วกับคณะกรรมการเลยนะครับพี่น้องครับ เออเสือตัวหนึ่งสามร้อยต่อคนต่อผืนนะครับ ครับ ตัวหน่อยตัวใหญ่กับจักนะครับ มานไปกระไดเป็นมานมันนะครับพี่น้องครับถ้าหากว่ามันเอาแล้วจะง่ายหา
เออปลาบึกปลาบึกใหญ่จักตัวนี่พ่อ โอ้หมานเถอะวะ อ้าแถวปลาบึกใหญ่เลย โอ้
เกี่ยวได้เอาออก
มันเกี่ยววะ
บ่บ่บึกก็เลย
โอ้นี่ละครับปลาบึก โอ้เขาคู่เลย
เข้าคู่เลย
โอ้หมานหมานหมาน เห็นแต่ผู้อื่นได้ที่ยังมีแต่ตัวน้อยๆครับตั้งชิ้นแบบ โอ้มาเกี่ยวครับ
สองหมื่น
สองตัวเลยครับโอ้มานครับ
มาจาก
อ๋อครับนะครับเสี้ยนเนี้ยเพิ่นเอาขึ้นมาครับ ปลาบึกครับเขาคู่นึงเลย บัตรสามร้อยบาทนะครับบัตรสามร้อยบาทได้เสื้อตัวนึงเอ้าหมานครับหมานหมานบัดนี้
นี่ยังไม่ขาดคำถาม ว้าย
ปลาบึกครับผมปลาบึกใส่ สามบวกสี่บวกนะครับประมาณสี่บวก ใส่คู่นึงครับหมานหมาน
เรียบร้อยมาก
หมานครับครับสองแต้ม
มันกับเนี้ย
ปลาบึกครับของเสียนแหบัญจาผู้ขามนะครับ อ้าวหมานครับครับ ครับเจ้าของปลา ครับมาลุ้นนำกันอีกครับเซียนแหคนเก่านะครับกำลังเอาขึ้นมาแล้ว กำลังใส่กะละมังลอยน้ำมาแล้วครับมาลุ้นนำกันครับแนมเห็นไกลๆน่าจะเป็นบึกอีกคือเก่านะครับ มาลุ้นไปนำกันเลยครับ เอาครับไปลุ้นนำกันเลยครับเอาขึ้นมาฮอดแล้ว ว่าจะเป็นปลาหยังนะครับแต่ว่าแนมไกลๆบางหันว่าแม่นปลาบึกคือเก่าอยู่ครับ มาลุ้นไปนำกันครับ ถ้าเป็นปลาบึกก็จะใส่ใหญ่คือเก่าหรือบ่นะครับมาลุ้นนำกันเลยครับ ปาดครับบึกอีหลีครับ อู้ใส่เดียวกันเลยครับ ใส่สามบวก สามสี่บวกนะครับ อู้หมานครับครับคนอื่นได้แต่ตัวน้อยนะครับ เซียนแหท่านนี้หมานครับ เซียนแหมาจากบ้านตาดภูขามนะครับ
เอาปล่อยเออคือปลาปล่อยปีนี่ละ
เริ่มสีงามแล้วล่ะนะครับเริ่มน้ำสีงามปลากระติ
ปลาปีจะมาปีดาวเนี่ย
ใหญ่ไว้เลยปลาเบิกโอ้ยปลาเบิกใหญ่เลย
สีงามแล้วนะครับ
ตัวใหญ่รู้ปล่อยไป
พี่น้องเขาวานไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจะได้กันนะครับ
เอ้ยหมานครับครับ ปลาเบิกสามตัว
ครับเชิญครับเชิญครับ
เอาคุ้มค่าแล้วครับมื้อนี้บัตรสามร้อยบาท
ไปนำ
เออ
เต็มโตไปนำ
บัตรสามร้อยบาท
คือปากใหญ่เราพยายามเอา
คุ้มค่าครับโอ้
ในเต็มใจนะครับ
เขาท้องพิจารณา
ใส่บักห้อยเอาบักห้อยนะครับ
ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศที่เก็บมาฝากทุกๆท่านนะครับเดี๋ยวคลิปหน้า อี พี หน้าเจอกันใหม่นะครับคลิปนี้ก็ขอ อนุญาตจบคลิปส่ำนี้ก็ก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับลากันไปด้วยปลาตัวใหญ่ๆงามๆครับ